งัดเลย แม่ แม่ ว้ายให้มันลกมันคือมานั่งจังเสีย
เมื่อย
เอาอยู่บ่เงินนั่น
ตอนมันจ้าง
นั่งอีกแล้ว ปันยังได้ค่าแห้งเต็มนั่งตลอดได้เจ้านี่
อ่า สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับซัมเมอร์ปีคือเก่าเนาะครับพี่น้อง ซัมเมอร์ปี Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่ง การ เขาเอิ้นหยังล่ะ การค่อนมัน การหลกมันเนาะครับ ถอนมัน ว่าสิมีความยากความง่าย มีขั้นตอนการเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็ ไปครับ เดี๋ยวสิพาไปนำเสนอไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาตรับบทเป็นเถ้าแก่เด้อครับเด้อ ขอเป็นคนคุมงานนะครับ อาจจะบ่ได้ลงมือเอง เฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง <laughs> ไป สิเป็นแนวใดสิออกมาทรงใดก็ติดตามนำกันครับพี่น้อง ไป
โอ้ไปเบิ่งคนงานลกมันก่อนนะจะได้มัน ว้ายให้มันลกมันคือมานั่งจังเสีย
เมื่อย
เอาอยู่บ่เงินนั่น ฮะ
ครับท่านประธาน
กะว่าสิดกให้แล้วมื้อนี้นะคะบ่ต้องคุ้มหลายค่ะคุณประธาน
ประท้วงบ่ ประท้วงหยังนี่
บริหารผู้จัดการ
โอ้ย
ประท้วงตั่ว
เออ
ค่าแรงบ่คืน
บ่คืนค่ะค่าแห้งก็บ่คืน
บ่ถึงฮอดค่าแรงขั้นต่ำ
บ่เด้อค่าแรงขั้นต่ำตอนแรกว่าสิเอาสองร้อยห้าสิบเอาไปเอามาได้ค่าอันกระปุ่นซ่าบ่บุ
อืม โอ้ยคักแฮง คัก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 
ไปเฮา
ฮีฮุบ น้ำฮีฮุบ น้ำอิหยัง
มายาลา มายาลาเสือหมอบ
ซื้อหมอ
เออ
ปลาคอยเออมาฮีฮุบ
ฮบจังสิบ่ละอีปอ เดี๋ยวมีแต่มันอ้าวแม่นบ่อีปอ เสือได้ล่ะ
บางฮีฮุบ ฮุบแม่ สั้นไหม
สั่นบ่ได้มันหนัก
ผูกมันจะ
ขาหญ้ามันเอาออกบ่ได้
ผูกมันจะต่อเฟือง
เอาแต่ผีแล้วลงไปบัดกลับขึ้นมากับเมื่อตัว
มันดกกา
เป็นจังไดคะ เบิ่งแหน่ค่ะหัวมันเนี่ยเขาสามบาทให้สามบาทสิได้บ่
ขายจะไผเป็นไผใส่แต่อีโมงเว้ย บ่ฮู้คน
มาฟังเสียงเอา หน้าก็บ่เห็นแขวก็บ่เห็นดอก
เอาละ
เรื่องใหญ่เรื่องใจเรื่องการติดตารางเรื่องเล็ก
มาเด้อครับมื้อนี้เก็บหมากไม้อยู่สวิตเซอร์แลนด์ อุณหภูมิกำลังดีแดดกำลังออก หนาวบ่อยู่สวิตเซอร์แลนด์
เฮ้ยหนาวอยู่วือวือ
หนาวเนาะ โอ้ยหมากใหม่ก็บ่เป็นหน่วย เกือบเสีย แบบ
ตอนมันจ้าง
ทุกคนกลมเงยบ่คือบ่นั่ง
บ่ค่ะ
ยันตัวแตกว่ะ
แม่น มันสิยากอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้
อืม ห้อยกองนั้นคือนั่งเฮิงแล้วชั่วโมงหนึงแล้วได้เนี่ย กินแห้งมือเลยนี่ ตรวจงานก่อนตรวจ
เจ้าของบ่ม่วนก็สิบ่ให้ผู้อื่นม่วน
ตรวจงานก่อนแหมคำละ นั่งอีกแล้ว ปันยังได้ค่าแห้งเต็มนั่งตลอดได้เจ้านี่ บ่ไหวบ่ไหว ยืนเขายืนเบิดเจ้านั่งอย่างเดียวเลยเจ้านี่
เอาข้าวกับคอน
ไปย่างห้าตีน่ะ
ใหญ่
นี่บ่ใหญ่ดอกสัก
เท่าแขน
ไก่สิเด็ก ขายอีกแล้ว
นี่ในรถ
ขึ้นเต็มแล้วเอาไปแล้วเหรอพี่ใหญ่
ว้ายมัน
เออมื้ออื่นพ่อได้อีกเนาะรถหนึ่ง
เขาแบกสั่น นี่บ่
นี่นี่เมื่อความที่แบกมันนี่เบิ่งนี่
เอา โอ้ยมันบ่เต็ม
โยนมาโยนมา
อ่ะเอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปไปกลมันคอนมันลกมันมื้อนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับมันเป็น อี พี หนึ่งเนาะ เดี๋ยว อี พี สองจะว่ากันใหม่มืดแล้วครับพี่น้อง คุ้มค่าแห้งเพิ่นละ <laughs> สี่โมง อ่ะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดทั้งเฮ็ดเวียก ทั้งถ่ายวิดีโอ พูดแล้ว คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ ลัดหน้าลัดหลังใส่กัน บ่เต็มที่ครับพี่น้อง สันสิถ่ายแต่รูปเดี๋ยวเพิ่นสิให้เอาเป็นว่า คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ คันมักก็ฝากติดตามนำแหน่ช่องทางสมปี Channel เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปหน้าเราจะไป สมปีทางใดก็อย่าลืมติดตาม อ่ะคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายครับพี่น้อง ขอตัวกลับเรือนกลับซานก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เอาเอฟเฟกต์อยู่บ่
เอา